สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม JinHono จินคนเดิมนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาสรุปเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นะครับผมเป็นกิจกรรมส่งท้ายปีแล้วกันกิจกรรมรวมเกลือเอ้ยไม่ใช่กิจกรรม สิบเอ็ด ปีนะครับผมส่งท้ายปีนั่นเองนะครับเมื่อกี้เสียงในหัวมันชัดเจนไปนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามีกิจกรรมแบบไหนกันบ้างนะครับเพื่อนๆอาจจะได้เห็นข่าวกันบ้างคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปกันแบบครบรสกันเลยทีเดียวนะครับขออภัยด้วยที่หายไปเป็นเดือนเลยนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่มรสุมหนักมากๆนะครับผมมีหลายอย่างสุดๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโดนแบน stream ทุกวันนี้ก็ยังไม่โดนปลดสักทีไม่รู้จะแก้ไขยังไงแล้วใครที่รู้จักเบื้องหลัง Youtube ฝากเพื่อนๆติดต่อกับหาผมด้วยก็ดีนะครับผมช่วยผมนิดนึงนะทุกคน ผมจะได้กลับมา stream สักทีนะครับช่วงนี้ก็แอบหมดไฟด้วยนะครับผม stream ไม่ได้หมดไฟปัญหาทางด้านการงานเยอะมากๆนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันอย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคมากิจกรรมแรกกันเลยดีกว่าทุกคนในเมื่อ สิบเอ็ด ปีกำลังจะผ่านพ้นไปนะครับผมก็จะมีกิจกรรมพิเศษแจกคัมภีร์ที่ระลึก สิบเอ็ด ปีนะครับผมนี่เลยนะครับผมบอกเลยว่าแจกเยอะมากๆนะครับผมวิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะครับก็ตามเนื้อหาพวกนี้เลยนะครับผมอืมกำหนดเนื้อหามาก็เล่น arena หนึ่งครั้งได้สองแต้มอะไรประมาณนี้นะครับรวมทั้งหมดตรงนี้ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับผมพัน พันห้า สองพันห้า สามพัน สามพันห้า สี่พัน พอดีนะครับผมอืม สี่พัน แต้มเก็บสะสมครบ สองพัน แต้มก็ได้ครบแล้วนะทุกคนทั้งหมดน่าจะที่ระลึก สิบเอ็ด ปีน่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบตามที่มันเขียนตรงหน้านี้เลยนะครับผมอืม หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบนะครับก็ไปเปิดสุ่มกันได้นะครับผมที่สำคัญสำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่ที่ระลึก สิบเอ็ด ปีนะครับมันจะทำการ Summoner Monster ทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมธาตุแสงธาตุมืดนะครับตั้งแต่ สาม ดาวจนถึง ห้า ดาวเลยนะครับผมผมบอกเลยว่า สิบเอ็ด ปีนี้มีคนแตกแสงมืดเยอะมากๆนะครับก็ลองเอาไปเก็บสะสมแล้วก็เปิดกันดูได้นะครับผมอืมส่วนต่างๆก็น่าจะเป็นในเรื่องของ scroll ส้ม scroll แสงมืด scroll legend แล้วก็ข้ามธาตุนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับผมส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับผมกิจกรรม summon ห้า ดาวแท้นะครับผมบอกเลยว่า summon เยอะมากๆนะครับผมอืมแล้วก็มีคัมภีร์ที่ระลึก สิบเอ็ด ปีอีก ห้าสิบ มวลด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็ไปลุ้นกันดูได้นะครับสำหรับตรงนี้เนาะนี่รางวัลโชคลาภก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมอืมก็สามารถมากดกันได้นะครับน่าจะเป็นในกล่องตัวนี้แหละที่สามารถกดใช้แล้วสุ่มตัวเลขอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือเคลียร์ภารกิจ สามสิบห้า ครั้งตรงนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะกิจกรรมก็แจกเยอะมากๆนะครับรวม scroll ส้มก็ถือว่าเยอะอยู่มีเดวิมอนด้วยนะครับผมอืมส่วน ห้า ดาวแท้งานหลักของเราเลยนะครับเปิดได้ทั้งหมด สามสิบห้า ตัว ยังไงพู่กันไฟผมต้องมาบ้างแหละไม่ใช่ซ้ำสามสิบห้าตัวนี้ก็เกินไปนะทุกคนก่อนหน้านี้ก็ summon ห้าตัวนั่นเองสำหรับกิจกรรมก่อนหน้านี้แต่กิจกรรมนี้ผมบอกเลยว่าจัดหนักมากสามสิบห้าตัวมาดูกันว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะครับผมพู่กันไฟผมต้องมา ไม่มานี่ผมงอนเกมนี้จริงๆนะครับผมอืมจะได้ใช้งานสักทีนะครับเข้ากับ combo ผมได้ดีด้วยนะครับผมสำหรับพู่กันไฟเนาะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมดีกว่าที่ในหน้าจอผมนี่ไม่มีนะครับผมนั่นก็คือสำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้กลับมาเล่นนะครับน่าจะมีผู้กลับมาเล่นด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนี่เลยนะครับผมเป็น กิจกรรมใหม่ของตัว Summoner มือใหม่กับกลับมาเล่นนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยแจกก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูนในตำนานเรื่องของสกอร์อะไรประมาณนี้นะครับผมทำให้ ไอ ดี แบบเติบโตได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมที่ก่อนหน้านี้ยังไม่รู้อัปเดตเลยนะครับตัว Summoner ก็สามารถที่จะ summon แบบสามธาตุหลักที่เป็น monster สำหรับมือใหม่ได้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับมือใหม่ก็จะมีตัวประมาณนี้นะครับผมธาตุไฟที่คิดว่าน่าจะสำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นดอร่าเป็นโพล่าแล้วก็เป็นอาร์คไฟที่สำคัญธาตุไฟนะอืมหรือร่มไฟก็ได้นะครับผมจริงๆได้ดอร่าหรือร่มไฟก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับหรือจะเป็นธาตุน้ำนะครับผมธาตุน้ำที่สำคัญเลยก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวนี้นะครับผมไซบอกนะครับส่วนมังกรน้ำก็ทรงๆนะครับผมจริงๆมีในเรื่องของตัวสี่ดาวที่เป็นผัวน้ำอยู่นะครับอืมตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับผมแล้วก็หลักสุดท้ายเลยก็จะเป็นฟินิกซ์นะครับผมธาตุลมเนาะฟินิกซ์นี่สำคัญสุดๆไม่ก็เป็นพู่กันธาตุลมนะครับผมก่อนหน้านี้คือผมหายับมากหลังๆมาคือไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมส่วนมากก็จะเป็นฟินิกซ์ธาตุลมมากกว่านะครับที่ได้ใช้แล้วก็มือใหม่ที่สำคัญเลยตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับผมอืมเลือก monster ได้เลยนะครับว่าเราจะเล่นเป็นตัวไหนบ้างนะครับจัดอัตโนมัติก็ได้นะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะตรงเลือกก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับเวลาเรา summon monster ขึ้นมาเราก็จะได้ monster ที่เราอยากจะได้นั่นเองสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาเล่นหรือมือเก่าที่จะกลับมาเล่นนะครับผมตัวสี่ดาวหลายๆตัวในเกม Summoner War ก็ถือว่าสำคัญอยู่พอสมควรเลยนะครับ โอเค ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นกิจกรรมทั้งหมดเลยนะครับผมที่ผมสรุปมาให้นะครับทั้งหมดสามกิจกรรมเนาะอาจจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาเสริมเป็นปะปลายบ้างก็รอติดตามกันดูได้นะครับสำหรับเกม Summoner War ก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะทุกคนอืมก็ยังพยายามที่จะหาเวลาว่างมา live stream ถ้าสมมุติว่า stream ได้นะครับผมแล้วก็จะหาเวลาว่างมาทำคลิปวิดีโอให้มากขึ้นละกันนะครับโอเค คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ละกันมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะอยากจะให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลย หรืออยากจะให้ผมรีวิวตัวไหนคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับผมเต็มที่นะครับก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้ละกันนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคนคลิปนี้ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับบ๊ายบายครับทุกคน
Then will you get bored of killing me?